ดืดดดดดด มีอะไร
หอย
งม งมงมงม อย่างน้อยอยู่ ดูน่าจะงมทีเดียวให้ได้ ห้าตัว โอ้ยมันไปไหนหมดเนี่ย อืม ห้าตัวจริงๆด้วย นี่ ลูกมันเต็มเลย อืม <laughs> นะ นี่
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ด
นี่ หอยหอยหอย ถ้าอยากได้สั่งได้นะครับหอย หอยครับหอยครับ โอ้ยตัวน้อยเกินไปไม่เอา ตัวน้อยเราก็ไม่เอาครับ ตัวน้อยเยอะมากเลย
มันเป็นลูกมัน
นี่
ตัวใหญ่ก็มี
หอยเชอรี่
ไปแล้ว
โอ้ย หายไปไหนแล้ว นี่ พอแล้ว